เคยมั้ย คิดถึงใครคนหนึ่งทั้งๆที่ห่างกันไม่ถึงหนึ่ง เคยมั้ย คิดไปเอง นอยไปเอง งี่เง่าเอง เคยมั้ย บางครั้งคำว่าโอเค ก็ไม่โอเคเสมอไป เคยมั้ย บางครั้งแค่เห็นคนบางคนในภาพถ่าย ก็รู้สึกดีแล้ว เคยมั้ย ถึงเป็นคนเข้มแข็งขนาดไหน ก็ทำใจกับเรื่องนั้นไม่ได้ เคยมั้ย เคยถามตัวเองบ่อยๆ ว่าเขาจะรู้สึกโชคดีไหมที่มีเรา เคยไหม ความสุขของแต่ละวันคือการได้เห็นหน้าเธอแค่นั้นเอง เคยไหม อยากให้เขาบอกรักเราบ่อยๆ ในวันที่เราหมดกำลังใจ เคยไหม ปากบอกไม่เป็นไร แต่ข้างในไม่ไหวแล้ว